เจนอต
ไปกันหลายคนอยู่
เต็มหน้ารถเลย
เสียโก้ครับไปถอย140ครับ ไปถอย140เลย คันนี้ผมเอากลับบ้านแล้วก็ ยิงยาวครับไปเอา140มาแล้วครับ โดยเสียน็อตล้อเหล็กซิ่งซีรีส์ S700 นี่ เบิ้ลตัดหน่อยเบิ้ลตัดหน่อย
พี่ใส่ฝาคอเนี่ยพี่
ฮะ ไปเดินทาง ไปเลยผมไม่ไปเด้อผมอยู่นี่เด้อ ไปเลยบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยครับ จานโอ ไปแล้วครับผมก็จะพาเศรษฐีไปบ้านกรวดครับ เราจะไปผูกแขนเจ้ามีนากันครับ
<laughs> เลี้ยงหมูจากโตหนึ่งเด้อ <laughs> เราตีไฟเดียวแล้ว
สนี่ละ
จอดนี่หมอ
ตอนนี้แหละ ไปก่อนเลยเด้อไปเศรษฐีผมกลับก่อนเลยเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบุญแซนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะค่ำพอดีแหละเย็นนี้จะต้องมาบุรีรัมย์อีกเด้นี่
ออกมาบุรีรัมย์อีก
พาลูกมานอนอยู่บุรีรัมย์ พรุ่งนี้ลูกมาเรียนนะ
อ๋อ
ไป ขอบคุณมากครับเสียตี เจวุ้นเส้นมาส่ง เดี๋ยวเราก็จะเดินทางแล้วไปกันต่อเลยยาวๆเลย พี่ความร้อนขึ้นไหม
ทีเดียวเองก็ขีดปกติ
ไปเฮ้า โอ้ เข้าเกียร์ทำไมดังปุกปักปุกปักแท้
ก็ตบไง
ฟังเสียงหน่อย เออ ฟิว เดินทางปลอดภัยครับ เห็นไหมพอคนรถหนังวิ่งดีเนาะ เนาะ
น่าจะถอยหลังหนัก
ฮะ
หนักหนาว
หนังหน้าปะ
มันหนักหลัง
ต้องเดินมาหน้าอีกปะ
พอแล้วไปอยู่ลมตึก
ผมว่ามันพอดีเลยนะ
ๆมันพอดีแล้วไปเส้นไหนเนี่ยเขาบอกมาเนี่ย
นี่เส้นนั้นเลี้ยวซ้ายเลย
อ๋อที่แยกกันนะ
เออแยกนั่นแหละ แล้วมันจะทะลุนู่นเส้นนู่นเลย
โอ้โหย้อน แสงแดด
ย้อนแสงพอดีเลย
นะครับมันย้อนแสงแดดแล้วนะพี่น้องเด้อ
สบายเลยครับ
เนี่ย รับตัวน้องมีนากลับแล้ว น้องมีนาเมษาพฤษภา
อย่า เออรถหนักขนรถแมคโครมันวิ่งสบายกว่าดิ มันนิ่มเลยอะนิ่งเลยอะ
คนแค่120พอแล้ว200มันเกิน120ก็ดี104 106นี่ได้
104 106ได้เลยอะ
แต่200มันต้อง
ถึง106เลย
ไม่เกินระยะใกล้ๆบ้านระยะ
ดูครับจานโอวิ่งแบบสบายเลยเบาวิว นิ่มพอดีเลยอะ
ออกมาแล้วก็ไม่เหยียบเลยนะแม่ขับรถ แหม
ฟู ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงครับถึงไหม ถึงอยู่เนาะ
เกิน
ฮะ
ถึงแยกนากาเนี่ยชั่วโมง
อ่า
ได้ชั่วโมงครึ่งได้
ชั่วโมงหนึ่ง
น้ำมันต้องเติมไหมยังไม่ได้เช็คเลยเนี่ย
ไปเติมอยู่นู่นเลยปั๊มพีทีนู่นอ่ะ ปั๊มพีทีไอ้แย่ไอ้เส้นนั่นแหละ ที่เราผ่านมา <coughs>
ที่เราผ่านมา ปั๊มพี่ที่เราจอดฟอร์ดนะเติมนั่นแหละ
อ๋อแยกตะการแล้วนะ
ถึงหรือเปล่า
ถึง โอ้จะกินอะไรขนาดนั้น สตึก13เราไม่ต้องเท่าตัวสตึกครับ เดี๋ยวเราจะถึงแยกอะไรข้างหน้าเราเคยเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
แยกที่เราผ่านมานะ
เออแยกอะไร
รู้แยก
พรุ่งนี้พี่ก็ล้างคันนี้ด้วยเด้อ
โอ้สามคันเลยนะ
เออทำคันนี้ก่อน เนี่ย ทำคันนี้ก่อนภายในนี่ ดูทำความสะอาดเช็ดอันนี้
มีเครื่องดูดฝุ่นไหม ที่บ้าน
มีเด็กเครื่องดูดฝุ่นแล้วไอ้น้ำอย่างดีเลย ดูดฝุ่นอย่างแรงเลยแหละ
มันต้องเป่าก่อน หาอะไรลงเป่า
ไม่ต้องเป่าพี่
ดูเลย
ดูเลยเป็นดูดฝุ่นระบบกรองดักน้ำอ่ะดูดอย่างแรงเลยนี่
อ๋อ
ดูดกกระจายหมดเลยนี่แล้วก็ขัดเวกซี่เงาๆเลย
สวัสดีคนดู800นะครับผมนี่
โอ้หายไปไหนหมดล่ะ
ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์หรอพี่ก็ตั้งอยู่สัก เห็นมองแกทางไง <laughs> ก้มลงแกอ๋อลืมเป็นที่กระจก
เป็นที่กระจก
อ๋อ
ไอตัวนี้มันต้องติดกับรถยนต์ เขาออกแบบมาสำหรับรถยนต์ใช่ไหมล่ะ
ได้
ก็มันหักสุดแล้วมันได้แค่นั้นแหละดูอ่ะ
แงนลงพื้นเลย
มันออกแบบสำหรับติดรถยนต์ตัวเนี้ย โอ้วิ่งขนาดนี้ไม่กินน้ำมันหรอกไปเรื่อยๆนี่ สบายเลยแหละ วิ่งสบายๆครับ
ครับดีอาจารย์โอ โซ่รัดไม่มีอันตรายครับไปเรื่อยๆครับผมนะครับ
โอ้ อ๋อไม่เป็นไรครับ มันไม่โดดหนีไปไหนหรอก เราไปเรื่อยๆครับ
ถ้า200 200ต้องมาเรื่อยๆมินไงนี่มันเข้าในกว่าใช่ไหมล่ะ เพราะช่วงล่าง200มันใหญ่ มันจะอยู่มิน
เนี่ยกระจกเนี่ยทำไมจะขูดออกเห็นใสๆวะ ต้องลองล้างข้างนอกดูขูด โอ้ที่นอนจานโอครับ ซาติน
ซื้ออะไรนะเครื่องเสียงได้นี่จำได้ผม
ฮะ
ก็ว่าของหมอตาลขี้เหร่เด้
อะไร
พี่เขาได้อะไร
ฮะ
กาแฟ
ได้อะไร กาแฟ
ไอ้
<laughs> ไอ้ที่จับของขวัญกันนะ
จับ กาแฟพวกขนมอะไร
โอ
300ไห้ม สมโพมันไม่ให้เปิด
<laughs>
แล้วได้ทองอยู่แล้วไหม
เออดวงดีได้ทองอีกนะ
มาปีแรกก็ได้ทองแล้วไหม
เออแน่นอนแน่นอน พูดถึงเรื่องจับของขวัญมาตอนปีใหม่ครับ จานโอซื้ออะไรนะ ฮะ
ทรานซิสเตอร์ ไอ้ทรานซิสเตอร์ไอ้บลูทูธ
ทรานซิสเตอร์ บลูทูธ
เป็นแบบ สวยอยู่
ตรงนี้ป่ะ
แล้วก็เลี้ยวแยก
บ้านโนนจำปาเออใช่นี่แหละ ไปโนนจำปานี่ เราไม่ต้องยิงไปสตึก เออแจ๋ว นี่เราจะเลี้ยวไปทางนี้ครับ <coughs> แกะนั่นมาให้ผมก่อนดิ เดี๋ยวไปเลี้ยวนี่ก่อนแล้วค่อยแกะมา โอ้เสียตีรอยนั่น
เขาบอกขาด จอดไหม
จอด แกะนั่นให้ผมด้วย
แป๊บนึงครับพี่น้องเด้อเดี๋ยว
เสียตีมารอส่งครับ ตีเล็กสายมัน โอเคครับ เราจะเดินทางไปเส้นนี้นะครับไม่รู้ว่าไปถูกหรือผิดนะครับไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านสวัสดีครับ